ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ เอานี่ดีฟ่า อันนี้น่าจะถูกใจ พี่ชายส้มเขาละ ปิดบ่ได้นี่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  เน็ตเริ่มทรยศ อ่ะพี่ชายสมเหรียญเนี้ย
เขาแบ่งประทาน
หา
ต้องไปแบ่งทีนะ
ขอแบ่งพ่อทาบต้องแบ่งพี่ทิพย์เลย พี่ทิพย์เขามีคนเขาบอกว่าพี่ทิพย์มีหน้าร้านพระใหญ่โตอ่ะต้องลองไปดู อ่ะ เหรียญนี้ พี่ชายสมใส่ราคาส่วนมาเลย
หลวงพ่อโบ
ใช่ ไม่จริงครับโอ้โห คนแซวว่าพี่ทิพย์มีร้านพระใหญ่โตตกลงไม่จริงนะครับ พี่ทิพย์นี่นักสะสมนะครับเป็นนักสะสมต้องบอกว่า สะสมแต่พระดี เขาพูดมาก็ยินดีโอเคครับ
8,000ค่ะ
ดู ชาฉลองอายุคือทันเหลือๆคือทันแน่นอน นะครับให้รู้เลยว่าเหรียญฉลองอายุเนี่ยคือหลวงพ่อทำบุญอายุท่านยังไม่มรณภาพ นะครับถ้าเหรียญฉลองอายุคือท่านยังไม่มรณภาพ ถูกไหมฮะ อ้าวรายการนี้ พี่ชายสมปิดมา 8,000 ให้พี่ชายสมไป ขออนุญาตครับสมเด็จวัดขุนประมูลมีแต่คือที่ออกมา ก็เป็นพระสมเด็จโตนั่นแหละครับเขาก็ไปขายเป็นวัดดังๆหมดแล้วพอรู้ข่าวว่ามีแตกที่ขุนอินประมูลคนทำพระเก๊ก็เอาสมเด็จเก๊ๆเนี่ยไปบอกเนี่ยขุนอินประมูลนะเขาย้อมประวัติแต่พระแท้มีแน่นอนก็เป็นเขาเอาไปขายเป็นนะวัดระฆังวัดหลวงพ่อวัดเกตหมดแล้วครับ อ่ะโอเค นะครับ อ่ะพี่ชายสมรับกด1มา3ตัว นี่โอ้โหหายาก นะแท้ดูยังไงหยิบมาดูเนื้อโลหะตรงยุค 2,500 บวกลบ เห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อโลหะที่เขาบอกว่าสีด้านๆแห้งๆอ่ะบางคนบอกสีมะขามเปียกเด็กโกงกันด้านๆแห้งๆเนี่ย รับแน่นอนนี่นะครับพี่ชายสม อยากได้พ่อทา พระผงกระดูกผีวัดโพสังเกตเนื้อหาต้องเป็นแบบไหนก็เห็นของแท้หรือยัง แน่นอนครับผงกระดูกผีก็ต้องมีเศษเป็นเล็กๆเป็นกระดูกใส่อยู่นะครับจะเป็นผงไม้ไม่ได้ กับผงกระดูกอ่ะก็กระดูกอ่ะ เนี่ยกระดูกเวลาเผาอ่ะนะขาวๆก็ต้องมีผงกระดูกขาวๆอยู่เขาก็ตามชื่อผงกระดูกผี นะครับจะเห็นเป็นไม้จะเห็นผงยาก็คงไม่ได้เนื้อหาเป็นแบบไหนเอาว่าถ้าพิมพ์เป็นวัดโพแล้วเก่า แท้เลยนะครับเพราะของเกมทำเก่าไม่ได้ ผมเคยมีอยู่ในไลฟ์นะต้องย้อนไปดูมีคนเอาลง YouTube ไปแล้วล่ะต้องย้อนไปดู ไม่มีอะไรทำอยากเล่นพระก็ไปเปิด YouTube นะคนรักพระบ้างสันขวานพระเครื่องบ้าง แล้วก็นั่งดูเรื่อยๆก็จะมีพระบอกก็แคปหน้าจอไว้ แล้วก็เขียนเลคเชอร์ไว้ พอโต๊ะทำนบอันนี้ไม่ได้ขายพระบ้านผม โอ้ยหายากพี่ทิพย์ ถ้าหาง่ายจะองค์เป็นหลายๆล้านเลยครับพ่อลา หลวงพ่อลา รูปหล่อ ถามว่าแท้เพราะอะไรแท้เพราะเนื้อโลหะ อยู่ในยุคปี 2500 บวกลบ นี่คาบเบ้าสนิทเป็นผิวเดียวกับเนื้อ พระ อันเนี้ยแท้แน่รอยตะไบด้านล่างนี่เหมือนชินราชอินโดจีน เนี่ย 2,500 คำว่าบวกลบก็อาจจะ 2,501 2,502 หรือ 2497 98 99 ผมดูรู้อายุพระว่าแท้หรือเก๊ แต่ถามว่าวัดไหนอะบางทีผมรู้ไม่หมดหรอกอันนี้ไม่พ่อลาแก่งคอยหรือพ่อลาโพสีคนรู้ก็ นะมากินตับไป หยิบมาปุ๊บ สบายใจไทยแลนด์ ชินราช นี่หลังแบบหายาก นะพิธีจักรพรรดิ15นะครับ แน่นอนครับอันนี้หยิบมาทุกคนตอบถูกแล้วเพราะเดิมเพราะงาที่เก่าทะลุลึกไปแบบนี้ แล้วดูจานหลังครับ นะโมพุทธายะอันนี้แน่นอนครับจานพ่อเดิมที่จานใต้รูปหล่อจานในมีดหมอนี่ครับยันท่าน นี่มีจานด้วย มี งาพ่อเดิมก็ต้องนึกถึง พิทวี แล้วก็ ทีเด็ด เมกสิทธิ์พ่อทรัพย์วัดปากงาม เมกสิทธิ์ที่เก่าที่สุด นะครับของแม่กอง พ่อทรัพย์วัดปากงามเป็นอาจารย์หลวงพ่ออยู่วัดบางน้อย แม่อันนี้ต้องบอกว่า นะครับ นี่อันนี้ มีลายมือจานแบบนี้จะคุยกันรู้เรื่องไหมประมูลรายการแรกคุณมีเวลา2 นาทีซึ่งหลวงพ่อลงจานท่านก็ต้องใส่พลังจิตลงไปด้วย ครับ ผมมีให้แฟนเพจตั้งแต่พระเบายันพระ นะครับหนัก นะแล้วมีจานด้วยนะถ้าไม่มีจานก็ไม่เท่าไหร่อันนี้มีจานด้วย นะครับ นะต้องบอกว่าจานเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ย นะครับโอ้นี่จานไปเขาเรียกว่ากลืนไปเนื้อเดียวกับพระก็คือจานเก่า ถ้าจานใหม่เขาก็จะเป็นคนละเนื้อกับผิวพระถูกไหม อันนี้รอยจานกลืนไปกับผิวพระแสดงว่า นะจานเดิม ชัดเจนทั้งความเก่าชัดเจนทั้งงานแกะและชัดเจนทั้งลายจานครับ โอ้แท้นี่ทำไม่เกี่ยวแล้วมีจานด้วย ชัดเจนตรงจานครับ โอ้เด็ดตรงจานเนี่ยแหละครับหาสิงยังหาง่ายกว่าสมเด็จหลังจาน วันนี้จานเดิมก็กลืนไป กับเนื้อพระ นะนี่ผมถือเป็นสุดยอดเครื่องรางของนครสวรรค์ใครได้ไปดีใจด้วยครับ โหนี่คือสุดแล้ว เมกสิทธิ์ เมกสิทธิ์ ที่เก่าที่สุดของเมืองแม่กลองพ่อทรัพย์วัดปากห้าม ยุคเดียวกับพ่อทับวัดทองแหละครับเพราะว่าพ่อทรัพย์เนี่ย นะเมกสิทธิ์เนี่ยเป็นตำราที่เรียนจากวัดถ้ำขุนแผน พ่อฟักบ้านโป่งเหรียญนี้ ผมได้มา2บล็อกพร้อมมาเลยไหม วันก่อนส่งไปเรียบสลับแล้วใช่ไหมลูก อันนั้นเป็นบล็อกอุสั้นอันนี้อุยาว เนี่ยซึ่งบล็อกเนี้ยเป็นบล็อกที่วันนั้นมีงานเก๊ออกมา ปูอิน เหรียญรุ่น3พ่อกวยผมเหมาไปหมดแล้วครับผมลาออกจาก นะ นี่ใช่ครับปูอินเหรียญนี้เอา แม่ นะครับปูอินรุ่น3เอาปากก้าเอา 8,500 8,500 บาท รูปหล่อพ่อลาเอา 3,000 พี่ ถ้ารูปหล่อแบบนี้1,000 กว่าบาทไม่ได้ นะปูอิน อัปปาก้าเนื้ออัปปาก้าเป็นเนื้อที่สร้างน้อยอยู่แล้วครับ เนี่ยปูอินวัดโบสถ์ตอนนี้เหรียญท่านสร้างแค่1รุ่น2รุ่น3รุ่น4รุ่น5รุ่น7รุ่นเท่านั้น อ้าว นะครับพี่8 8,500พี่นบสุธี ใครนะ ฮะ อันนี้เป็นพี่โลดดีๆ อ้าวพี่โลดดีๆพ่อลาไหนบอกผมหน่อย เนี่ยอันนี้พ่อลาโพสีหรือพ่อลาแก่งคอยบอกผมหน่อย นะ รบกวนบอกน้องโอ๊ตนิดนึง พระสามพี่น้อง มีหนุมานแบกแท่นหลังยันพญาเต่าเรือนเอา400ใช้แล้วรวยวัวหลวงพ่อแช่ม 3,000 บาท โอ้รวดเดียวเลยวัวหลวงพ่อแช่มต่อโค้ชชอ 3,000 บาท พระแท้เขารู้ราคากันอยู่แล้ว เป็นพระที่ทุกคนได้ยินชื่อแล้วอยากได้แต่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนหามาให้พูดปุ๊บคนปิดปั๊บเพราะอะไรเป็นพระแท้นะครับแล้วราคาจับต้องได้อยู่แล้ว ต่อไปนะครับ แม่ ปิดประคำพี่พิรัตน์น่าจะได้ ส่วนหลวงพ่อสุดชุดนี้ผมไม่ได้ล้อเล่นนะ เนี่ยพอสุดบล็อกเนี้ยบล็อกที่มีโค้ดเนี่ย นะต่อโค้ดเห็นไหมสะคือสอเสือคือชื่อพ่อสุด1 2 3 4 5 6 6เหรียญใครเอาตอนนี้ 4,500 บาท และเหรียญชุดนี้คือผิว แบบเนี้ยมีแค่ชุดนี้เท่านั้นที่สภาพสวยแบบนี้ นะไม่ต้องจองอ่ะผมเอา 4,000 เท่าไหร่นะ500 บาท 4,500 บาทมี1 2 3 4 5 6เหรียญ เท่านั้นมีโค้ดไง พี่ทิพย์ตการ ต่อโค้ดมีชุดนี้ชุดเดียวแหละครับชุดที่อยู่กับพี่คบคิด ลูกชายของ นะฮะ หลวงตาท่าน ผมเมฆสิทธิ์พ่อสับวัดปากงามตรงนี้จานด้วยนะ17ครับ พี่กวางพ่อมุ้ยเดี๋ยวหาให้ นะครับ พอซับเมฆสิทธิ์วัดปากงามไม่เคยเก็บเลยขอเก็บอันนี้โอ้โหเหรียญพ่อฟัก อันนี้ นะครับหลังแบบ นี่ นะฮะชินราชใบเสมาพิธีจักรพรรดิปี15ผมประชาสัมพันธ์นะวัดลำทหารวันที่17นี้17จะถึงเนี่ยวัดลำทหาร มีเท หล่อพระมาลัย นะที่วัดลำทหารนะครับเดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์ในเพจมีเท หล่อพระมาลัย องค์ใหญ่เลย พระมาลัยก็คือพระที่สำเร็จฌานสามารถท่องนรกท่องสวรรค์ได้ แล้วก็เอาสิ่งที่เห็นในนรกสวรรค์นะมาเทศสอนมนุษย์นะครับอันนั้นคือพระมาลัย พระอรหันต์อีกหนึ่งองค์ นะครับซึ่งวัดลำทหารจะหล่อในวันที่17ท่านใดประสงค์ที่จะสลักชื่อใต้ฐาน นะครับก็ร่วม นะทำบุญได้ นะครับอันนี้จะบอกว่าไม่ได้ทำฟรีมีวัตถุมงคลหลวงพ่อลีแจก นะครับ 10,000 บาทสลักชื่อไว้ใต้ฐานพระมาลัย นะครับถ้าใครจริงๆผมรับเป็นเจ้าภาพไปหมดแล้วล่ะ นะครับ แต่ถ้าใครจะร่วมนะครับ 10,000 บาทมีวัตถุมงคล นะฮะหลวงพ่อลีรุ่นแรก นะ ที่เทนั่งพระกจินั่งปลูกเสกสี่มุมที่วัดถ้ำขุนแผนนะแจกให้ นะครับเหรียญพ่อลีเนื้อเงินสร้างแค่100 กว่าเหรียญ ไม่กี่เหรียญ นะครับก็10,000 กว่าบาทอยู่แล้วนะ 10,000 บาทใครประสงค์จะสลักชื่อใต้ฐานพระมาลัยที่จะเทวันที่17นะครับก็แจ้งความประสงค์มาได้รับแค่นะ20 ท่าน โอเคครับ ขอบคุณครับพิทิพย์ตรการนะครับก็ อันนี้ก็คือหลวงพ่อลี นะวัตถุมงคลผมสร้างทุกรุ่นพ่อลีร่วมปลุกเสกให้ตลอด นี่นะครับ เนี่ยท่านก็นั่งปลุกวัดถ้ำขุนแผนเนี่ยแหละครับ อันนี้คือวัดลำทหาร นะครับเนี่ยพระมาลัยที่จะเทหล่อองค์ใหญ่ใหญ่มากเลยเนี่ย หล่อเนี่ย ทำพิธีหล่อวันที่17ตรงนี้ครับ ขอบคุณครับพี่นพรัตน์นะครับได้เหรียญหลวงพ่อลีเนื้อเงินก็เหรียญเป็นหมื่นอยู่แล้วครับนะครับแล้วก็นะได้สลักชื่อไว้ใต้ฐานนะร่วมทำบุญ นะครับใครมากราบไหว้ก็มีชื่อเราสลักอยู่ใต้ฐานบุญนี้ก็จะคุ้มครองเราไปเหมือนได้สร้างพระแทนตัวครับ เหมือนได้สร้างพระแทนตัว นะครับเป็นนะ กุศลอันยิ่งใหญ่เนี่ยเทตรงนี้ นะครับก็เป็นอันนี้นะเนี่ยวัดลำทหารวันที่17นี่หลวงพ่อลีนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ฝากนะประชาสัมพันธ์งานบุญ ส่วน ชินราช วงเดือนคมคม นี่ ก็ชินราชใบเสมาที่แพงรองจากพระกุ ใช่ เนี่ยเนื้อเมกสิทธิ์พ่อทรัพย์วัดป่าก้าเมกสิทธิ์เนี่ยถ้าเป็นพิมพ์พระวัดไหนก็แพง โหแต่ถ้าถามจริงอะ ยุคต้นๆของเมืองไทยพ่อทรัพย์นี่แก่กว่าปู่สุขปากคอมะขามเท่าอีกนะครับ ยุคพ่อทัพนั่นแหละ นะครับ ใครอยากได้กีบบัวพ่อทรัพย์ตรงนี้หลังจานด้วย ติดต่อ inbox เลยนะครับติดต่อ inbox เลย นะครับ แล้วเดี๋ยวทางเราก็จะส่งเหรียญนะฮะหล่อเนื้อเงินหลวงพ่อลีไปให้ อ่ะ เมฆพัด ก็ว่าหายากตะกัวก็ว่ามีน้อยเมฆสิทธิ์เล่นแร่แปรธาตุคือดีทุกอย่าง คำว่าเมฆสิทธิ์นะเพราะการที่จะทำโลหะกายสิทธิ์เมฆสิทธิ์เสกคาถาไปแล้วเสกคาถากลับ เอา2 นาทีพอ นะเมฆสิทธิ์เนี่ยเป็นลูกอมเนี่ยก็ยังหลายหลายหมื่นแต่พระเมฆสิทธิ์ถ้าเป็น เป็นพิมพ์พระแล้วแพงทุกที่ แล้วพ่อทรัพย์เป็นอาจารย์หลวงพ่ออยู่วัดบางน้อยพ่ออยู่วัดบางน้อยเหรียญปี2459แล้วนะแต่พ่อทรัพย์เป็นกรรมวาจาจารย์บวชให้พ่ออยู่คิดเอาครับ นะให้กำตังไปเดินหาก็ไม่มี นะพ่อทรัพย์ยุคเดียวกับพ่อทัพอ่ะเจอน้อยกว่าพ่อทัพด้วย แล้วนี้หลังจานด้วย หมดเวลาครับ นะอันนี้เมฆสิทธิ์ครับโอ้ใครจะได้ไปดูกันนะ ต้องบอกไม่มีคือเอาง่ายๆจากคนที่จะครอบครองเมฆสิทธิ์พ่อทัพมีไม่ถึง10คนในประเทศไทย แล้วบอกมีไม่ถึง10คนในประเทศไทยครับ นี่ใครจะได้เป็นเจ้าของลูกอมยังเช่าไม่ได้เลยราคานี้ครับ โอ้โหใครจะได้เป็นเจ้าของไปดูกันครับ โอ้พี่ธวัฒน์ทันไหม ทันไหมฮะ โอ้พี่ธวัฒน์ชดาทัน นี่พี่เล็กมี1 ใน 10พี่เล็กต้องมีนะครับเพราะว่าพี่เล็กเป็นคน นะครับ ภาคตะวันตกบ้านเรานี่ อ้าวผ่านไปตื่นเต้นไหมครับเพื่อนๆหายากมาก นะครับ พระบูชา เนี่ยเป็นดินไทยก่อนนะแล้วก็เทปูนปั๊มพระบูชาพระทักษิณมิ่งมงคล ตั้งอยู่ที่ นราธิวาส แม่ติดนครศรีธรรมราช เนี่ยแหละครับ เหรียญเนี่ยแล้วก็พระกิ่งเขากงอ่ะปี11นะครับ พระประธานเนี่ยผู้ก่อการร้ายเอาระเบิดไปวาง3จุดไม่ระเบิดเลยสักจุดแล้วไม่ใช่ครั้งเดียวหลายครั้ง นะครับพิธีพุทธาภิเษกพระเกจิแนวหน้านะ14จังหวัดภาคใต้เสกบทอาจารย์นำนอนสาราพอสงฆ์ปู่นาควรคังก็ลงไปเสกนายหลวงเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ โอ้สุดๆไปเปิดพิธีเอาเองเหรียญก็ยังว่าหายากอันนี้เป็นพระบูชาเอา 12,000 บาท ครับพี่ภูมิพัฒน์นี่หายากจริงโอ้พี่วัฒน์เก็บองค์นี้ สบายใจครับนี่หายากจริงๆครับอ่ะโอเคนะครับ ปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นรายการสุดท้ายแล้วกัน นะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ชินราช นะฮะหลังแบบ พี่อุ้มลองใส่ราคามาได้ อ่ะอันนี้ปิดท้ายด้วยหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วเนื้อดินและใน เนื้อดินปู่บุญนะครับเพื่อนๆเชื่อไหมข้างในมีผงพุทธคุณทุกองค์ จริงๆผมมีหักหลายองค์นะข้างในจะมีผงพุทธคุณ ก็คือคล้ายผงสมเด็จวัดระฆังอ่ะมีผงพุทธคุณทุกองค์นาทีเดียวเริ่ม ปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนื้อดินและสวยนะครับตลับพุกแบบนี้ปัจจุบันไม่ค่อยมีขายแล้ว โอ้พี่วิสุทธ์ปู่บุญ 15,000 แม่ราคาเดียวกับเต่าสุขใจปี37จริงๆนะผมอยากจะบอกแบบนี้เลยทีเดียวเชียว ว่าจะเป็นราคาเดียวกับ นะ พระใหม่ๆ นะครับแขวนนะครับปู่บุญไม่ต้องไปเสีย นะ หลายหลายแสน อ่ะใครจะได้เป็นเจ้าของสมเด็จหลวงปู่บุญ เอาเท่าที่ทันท่านกดเรื่อยๆใครบอกว่าพระปู่บุญสร้างปีไหนได้กะเกณฑ์ออกมาอันนั้นโม้ครับ ท่านกดของท่านเรื่อยๆครับ พระทำที่วัด พี่ทิพย์นะอันนี้โอ้พี่ทิพย์ใส่มานะ28,000พี่ทิพย์ไม่เป็นไรสำหรับพี่ทิพย์ผมเอา18,000พอ เอา18,000 บาทพอเป็นของขวัญปีใหม่ไทย เพราะวันนี้พี่ทิพย์นะครับ บูชาพระไปเยอะพอสมควร ปิดชินราช 7,500 บาท เนื้อนวะหลังแบบน่าจะไม่ได้นะพี่ศักดิ์สอนนะครับ ครับ 18,000 บาทถ้าพี่ทิพย์ประทับใจกด9ให้ผม5ตัว เนี่ยพระปู่บุญ10,000 กว่าบาท ครับ แพงไม่ถูกหรอก นะหลังแบบวงเดือนหลายหลายหมื่นครับ ครับ ในมือผมเนี่ยนะอะไรก็ไม่รู้อะ เอา 5,000 เอา 5,000 ในมือผมเนี่ย ครับปู่จันทร์วัดฉโลกหลำครับ ขุนแผนแดนใต้ ปู่จันทร์วัดฉโลกหลำขุนแผนแดนใต้เดินผ่าน สาวๆขอเบอร์ เอาว่าด้วยความเมตตามหานิยมสุดๆตกทะเลปลาฉลามยังไม่กัดนะครับ เป็นพระที่คนแขวนตกลงไปในทะเลปลาฉลามว่ายมาไม่กัด หลวงปู่จันทร์วัดชะโลกหลำ ครับยอดขุนพลเกาะพะงัน สุดๆแล้วครับของเก๊เยอะใครได้แขวนของแท้ต้องบอกว่าไปไหนอะไม่ใช่เฉพาะเพศตรงข้ามผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู นะครับผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูแม้กระทั่งสัตว์ร้ายยังไม่ทำร้ายอะครับ สัตว์ที่ว่าร้ายที่สุดอย่างปลาฉลามยังไม่ทำร้ายนะปู่จันฉโลกลำ ทีเด็ดจริงๆนั่นแหละครับเก๊เยอะนะถ้าแท้ๆหยิบมาส่องเนื้อปุ๊บ โหพี่สุทินไม่ทันเนี่ยขุนแผนแดนใต้ผมให้เป็นทีเด็ดของค่ำคืนนี้ ดูเนื้อ ใช่เนี่ยขุนแผนของคนใต้แท้ๆ อ่ะ ฉะนั้นวันนี้ผมโอ๊ตบางแพ ต้องกราบลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อนสวัสดีปีใหม่นะครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย นะครับทั่วสากลโลกนะขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณอุปัชฌาย์อาจารย์ นะครับ ขอให้นะครับน้ำสงกรานต์จงเป็นน้ำฉ่ำเย็น นะครับที่ใครได้สัมผัสได้ลดร่างกายนะปัดเป่าสิ่งไม่ดีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายปัดเป่าสิ่งร้อนรนนะครับไปจากชีวิตแฟนเพจผมทั้งหมดสวัสดีปีใหม่ไทยครับสวัสดีครับ